ฮฮลโหลเฮลโหลเทเสียงเทดเสียงเมนี้พี่น้องเมนี้น้องหล้าบอสบายเด้อเสียงคอบ่ค่อยดีดองขอโทษขออภัยนำเอฟซีได้ไลยเดือดจ้าเมนี้ซาลาสิบผ้าพี่น้องไปเลาะบุญบ้านเฮ้าพี่น้องมาเลาะเบิงตลาดนัดน้องเลยว่ามาเบิงวงดนตรีนอพี่น้องเมนี้ก็เป็นมือบุญบ้านเฮ้านะพี่น้องเนาะบุญกินเขาไม้พี่น้องทุกๆปีต้องไห้มีเด้พี่น้องเอ้ยบุญกินเขาไม้ก็คือประเพณีลาวเฮ้านะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเมน ประเพณีของอ่ลาล้าผักไต่เฮ้าเนาะหรือว่าประเพณีของโซนเผาอ่าอรักอิญังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะทางเขตเฮ่าก็จิมีบุญกินเขา,มาไม่ประจาปีทุกๆปีเลยพี่น้องในระหว่างเลื่อนซิปหรือว่าเดือนเก่าเนาะพี่น้องเนาะบุญกินเขาไม่ก็คือบุญประเพณีเนาะพี่น้องทุกๆปีต้องไลยมีพี่น้องการกินเขาไม่ก็คือ แต่ละบานตองมีนะพี่น้องคือบ้านน้องหล้าโอนี่ก็เป็นมือที่บุญบานอยู่บ้านน้องหล้าเนาะพี่น้องบุญกินเขาไมก่กะตอนเพลินน้องหลาบอดายท่าขี้ไผ่เอฟซีเบิ้งเนาะเพราะว่าน้องหล้าพ่สบายแหง้แหงๆพี่น้องบอดายล,ลุกดได้ยางเลยมาตอนแรงมาจังดพาพี่น้องมาอย่างเบิ้งพี่น้องบุญกินเขาไม่ก็คือแบบนะฮากก็ตองใส่ซื้องัวซืือคั้วเนาะพี่น้องเนาะเห็ดผูดพี่น้องเห็ดผูดแล้วก็เอินบ้านพี่เอินบ้านน้องพี่น้องมากินเขาห่วมพา มากินเขาสมัคคีนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็นบ้านไก่บ้านเคียงเนือวะพี่น้องอยู่ที่ได้ได้ได้เฮากระตองได้โทรบอกโทรเอิ้เนนะพี่น้องเนาะมากินอ่าเขาน้ำกันเนาะหรือว่ามาบุญกินเขาไม่เนาะพี่น้องแต่ละบานตองมีเนาะเมื่อวานนี้ก็เป็นบุญบานทางบ้านมีไส้ผู้ไส้พี่น้องมาเมื่อนี้กับมาอยู่ที่บ้านนนองหลานนะพี่น้องเนาะอ่าตอนเพลินก็จะสร้างบรรยากาศอยู่ภายในครอบครัวพี่น้องเนาะทุกคนแบบมาแต่เฮือนไก่บ้านเคียงก็ พาการมากินขขากินน้ำพี่น้องกมาตอนแดงกะสิพากันมาเจอจู่นีละพี่น้องเอ้ยพาการมาเขาละโมงบอมาลินบุญตลาดนัดนอมาเลาะเบิงตลาดนัดยังประมาณนี้พี่น้องเส้นน้องลากระบบสบายพี่น้องมื้อนีกะเมื่อไ้ไปไซเลยพี่น้องที่จริงที่เหล็กลงลาวสิพาพี่น้องไปเบิงพีที่เฮ็ดอ่าบญกินเขาไม่เนาพี่น้องนาะข้าขางวขาควายยังประมาณนี้ฮะแล้วก็เฮ็ดผูดเฮ็ดยังแล้วกระแบ่งกันเนาพี่น้องเนาะ ก็เลยบอไ้ภาพพี่น้องมาเบิงสุดท้ายมากก็ต้องไหนมาเลาะตลาดนัดคือเกาพี่น้องจ้ะอันนี้ตลาดนัดก็จะเป็นเข้ามาขายมาแต่ในพี่น้องมาแต่ในเมืองเนาะเข้ามาขายอยู่บ้านนองเข้าเนาะกะทิประมาณนี้แหละคนกะสิร้ายเตอพี่น้องเพราะว่าเราโดนเทือสิมีงานบุญประเพณีแบบนี้พี่น้องคนก็นจะมาลา ในมือนี้ก็บอกว่าจะเป็นการคลายเครื่องรว่าการดินหมักอีตอกอีเต่ากระไาขนาดเด็กหน่อยกั็มีแต่นางออมดินหมักอีเต่าเลยพี่น้องเอ้ยก็มีล่มีสไลด์ดอกสไลดเดอร์พี่น้องแล้วก็มีล้ำวงนะพี่น้องนะมีวงดนตรีเข้ามาห้าลายด่เข้ามาเสพอปรยังอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ้องลักาบผ้าพี่น้องมาเละมายางเบงพี่น้องเพื่อให้สว่วงไขว่วัดสานเพื่อให้สว่วงเข่าสว่งไข่สว่วงน้าวาัดสารพี่น้อง บุญกินเขาไม่ก็เป็นบุญประจําปีของบ้านเฮ้าเนาะพี่น้องเนาะที่แลกคันเขาวาสิเหตอ่าเป็นการประกวดอ่าบุญกินเขาไม่พี่น้องเนาะก็เลยบริเฮตสุดท้ายมากก็เลยแบบบริเฮตนะตอนทำอิดเขาวาสิเหตอ่ามีการประกวดนั่งงามการประกวดบทฟอดอะก็การประกวดอ่ายังในนะแบบเสื้อผาประเพณีหรือว่าเสื้อผาเป็นขลองชนเผา่นนะ ล้วการฟ้อนการลำการขาย้ายเป็นซนเผาาพี่น้องุดท้ายแล้วมันบ่มีเขาก็เลยเอาแบบอาไห้พวกอยู่ในเมืองเข้ามาขายสินค้าหรือว่ามาอาเฮ็ดอันนี้พี่น้องอันนี้น้นอ,งอ,นนนองลาสิมาถ่ายให้อ c เบิง่งทางในนอนจะเป็นวงดุนตีแล้กก็พร้อมกับสไดอกสไลดเดอร์พี่น้องเด็กหน่อยเต็มพี่น้องเพราะว่าโดานโดนเือสีด้มีฮะนะมันก็นต้องแบบลหล่หล้วคนไปนพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้คนยังบ่ท่านมาหลายได้พี่น้องเพราะว่าเขา ากําลังมาเนาะแบบว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอยู่เจ็ดโมงย่างพี่น้องพี่น้องหลามาเบิงนีพี่น้องก็ม,มันเจ็ดโมงย่างนีและแต่ว่าคนเขาในวงกับมาไลยปันไดพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาก็เริ่มเปิดแล้วล่ะเพราะว่ามืนอนี้กับแน่จะมาเบิดเืือแล้วพี่น้องเอ้ยคะเต็นรับบอกรับวงอย่นี่นพี่น้องหลามาก็บ้าพี่น้องมาเบิงอ่ามาเลมาเบิงอย่างนี้ละพี่น้อง เป็นตะมวนขนาดได้พี่น้องเอ,อ,อ้ยภาวะเาโดนเทือสเสดามีแบบหนีเนาะพี่น้องอยู่บ้านเฮาก็ได้ฝอบ,บ้านเฮาค่อนข้างบ่ค่อยมีดอกลำบอกลำพงหรือว่าลำดอกลำเลืองนะนพี่น้องมันสีมีรโดนเทือดเสดามีฝอบ้านเฮาบ่ได้มีบุญซวงเฮือแหละกะบ่มีบุญอืหยังแบบทางาราข้าบุญหนาบ้านเฮาก็เต่บุญกินข้าไม่เนี่ยแหละพี่น้องปีละเทือเนาะพี่น้องเนาะบัดสีมีลำบอกลำพงกับป้าขนพี่น้องเอ,อ้ย เต็มดูพี่น้องมาเบิ่งที่ตลาดนัดอีหยังกะหลคนทั้พี่น้องมาเลาะมาซื้อแนวกินแนวยาขานมขนมมาลินอีตอกอตอเตรกะเต็มเลยพี่น้องเอยเบิ่งไหมหลายหลยพี่น้องว่า่าจะเป็นผู้แซ่ผู้สาวไวหนอกไวห้หนุ่มเนาะเลยว่าเด็กหน่อยอีหยังกะมาหลา้ขนาดได้พี่น้องเอยแบบหล้ขนาดมือนีนะว่าะุ่นเทื่อสิใดมีงานแบบนี้เลยพี่น้องทุกคนก็นต้องแบบตื่นเต้นอีหยังขนาดเด้กสมบัแบบน้องหละกะขนาดเป็นไข่ยังๆเนาะประสานคิดเบิ่งพี่น้อง ตอนเพนหันตอนสาวันเป็นไข่พี่น้องโบได้ลูกอยากนอนเลยนอนเบิดมือพี่น้องเ้ยมาตอนค่ำมาแล้วพี่น้องกินยากิกนยังแล้วก็โม้ซึกว่าโบไข่ปั้นได้หันนะตอนแรงมากกบลอยอีแม่มาเลยตีพี่น้องเอ้ยน้องหลากก็มากับเอือดนี่แหละพาหลานไปขี่สไลเดอร์วัดซาน้องหลักกันยั่งมาเลาะเบิงเขาคล้ายเครื่องมาพี่น้องมาเบิง เขาเต็นลำบงอีอย่างมาพอกับมูคนหนึ่งวัดซานเพิ่นกะอยากเข้ากองนี่อันนี้คือดูเพิ่นมูคูมีดกมีเต่าเบิดแด่ดูเพิ่นก็นอนเพื่นนีกับผ้าดูกมาจะพี่น้องเยคนก็หไล่ดีไล้พี่น้องมาเมื้อนี้นูพแซ่ผพุซาาไว้นุ่มซุ่มแนวกามากันเบิดพี่น้องว่าจะเป็นคนฒถาคนแก่ยังเข้ากับแบบอยากเข้าลำบกลลำบงขนนะพี่น้องแต่ว่าอ้ยเบียร์แพงขนาดได้พี่น้องเ้ย เบี้ยหันล่างหนึ่งสามแสนหาพีนนา่น้องสามแสนหาเนาะสุดหนึ่งกะหาหกแสนผลหลาพี่น้องหาหกแสนกับประมาณอยู่พันหนึ่งหนึ่งพันบาทมาพี่น้องประมาณนี้แหละคันไลเป็นเงินบาทก็ได้ล่างหนึ่งหั่นหนึ่งพันบาทนาปะมาณนี้บ่น้องหลักกับผมคือการเด้ยินเขาวาดหลังหลักบ่ได้เข้าไปเบิงเออบดเลยเข้าไปดอกไป,ไปว่าเข้าไปเบิงซื้อๆนะยินเขาวา่าซื้อๆน้องหลักกะมื่อนี้ก็บ่ได้น้อยหน้าและพี่น้องเบิดเงินสามสิบพันกีบได้ มาเลาตลาดมันนีก็ได้ไปซื้อข้าวป้นซื้อลูกซีและก็ซื้ออาไข่ดูนํำนะพี่น้องว่าโหสึ้กว่าอยากกินนะอยากกินก็นกนจับเอาจับเอาวัดสุดท้ายมาเงินเบิด3ตานพกี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มาจอยบัตรนี้เงินเบิดแล้ววัดซ้อนเงินเบิดแล้วเขาก็ต้องมาบัตรนี้นนนพี่น้องตุ๊ปิดท้ายน้องหลักกระพ้าพี่น้องมาเบิรงลานซายพอคิสสไลเดอร์พี่น้อง,งน,อน,องนี้เด็กน่อยกันเต็มเนานะเขาก็มาเผามาเบิรงลูกเบิรงน้านเขาได้พี่น้องเอ้ยบนดนเทืยมมันจะมีแบบน้บานานะ กะบติเราพี่น้องอยู่บ้านหน่อข้าเนาะขา้าบ่เคยเห็นฮน,นะเบ่เคยเห็นกะบพาลูกพราเต่ามาแต่ว่าน่อมันกะมวนแหละพี่น้องนี่ขากะซิปิดา่านนี้คนไลยขนาดเวยพี่น้อง้องลรมท้ายเบืองหนี่เบืองให้เอฟซีเบืองคนหันไล่เอลีพี่น้องมาแต่บ้านไต่บ้านเนื้อบ้านนีบานน้านหนัดหน้อมาเนาะเต็มทางเลยพี่น้องบอกเลยว่าเต็มทางสร้างว่าเบืองคอนเสิร์ตสมัยกี่เลยพี่น้องสมัยตะกี้ก็แบบแบบนี้แหละมีคอนเสิร์ตเขามาเฮ็ดคอนเสิร์ตน,นะ คนทันลลยดีแต่สมัยกี้มันกมวนกวัวกว่วนี้พี่น้องบัดอันนี้อียังกระแพงยังกระแพงกะคนเข้าแกมากะม,มาเบงิงซื้อนะพี่น้องคนขางแบบว่ามาเบิงมามวนมาเบิงอียังแต่เขา้เขาบได้คอยเด้กเขาวงปันไดเพราะพี่เงินว่สาสันซาแบบมันแพงเนาะบางคนกะพาลูกพาเตามาซื้อเนื้อกินเนื้อยากเลยกะพ้าลูกหน่อยไปขีดสไลเดอร์ยังเพราะบัดน,นี้แล้วพี่น้องแต่ว่าเข้ามาไลายย่อีเหมือนนี้พี่น้องน้องหล่าบอคิดว่าคนซีมาไลาป่ปานนี้เนาะ เพราะว่าปกติแลว้วคนสีมาบอลยว่าสันหนะ้ามันนีกะโอ้คือว่าร้ายเติบน้องหลาก็รู้สึกวา่าเออคือสีมวนอยู่ได้บนบานปีหนีเนาะแต่ว่านี่น้องหลายสีผ้าพี่น้องยางไปเบิงเบืองผลอีกพี่น้องยางนี่ผลร้ายขนาดเลยเนะาะซ้มาอยู่แคมคองวาสานนี่ก็มาเบิงเด็กหน่อยดินหมักอเตาลาาาร้านเศร้าเนี่ยกะลนดินเบิองไหมหายเงินในเพิ่นดินหมักอเตาอีหนึ่งในพี่น้องหายเงินเพิ่นแปดพันกีบ ห้เพื่อนดินมะอีเต่าวสันข้าวหนึ่งเบิ้งประดินพี่น้องเอ้ยในผู้า่าผู้แก่กับผ้าก,กันนังเหนอยูน่นีพี่น้องแลวกะ็น้องลากะันยางมาเบิงเข,ขาคล้ายอันนี้ข้องดินเล็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเินเล็กหน่อยก็มีลายลายแล้วพี่น้องนี่เม็นอีนยังเม็นอีนยังกบับแบบลายขนาดเล็กหน่อยกับเฮอและอยากได้เนาะพี่น้องว่าบอกว่าจะเป็นลรูเต่าลานไผ่กับอยากได้แอลพอ,อแอลเมย์แล้วบัดน,นี้เบิงแม่แต่ละคนต้งองถือขน้อขนมเลยพี่น้องถือหนีถือน,นันเนาะ บางทีแต่ละคนพี่น้องอยืนจซื้อว่าเป็นวาซาต้องได้กินเด็กหน่อยว่าจะเป็นเด็กหน่อยหรือว,ว่าผู้ใหญ่ก็ต้องได้กินเบิ้ลทะเลโดยเฉพาะแม่น้องลาวันีเบ 30, 000, 000ิ้ลเงิ่นซ้ำสิบพันกีบซื้ออันนั้นซื้อลูกซีนแล้วก็ซื้อข้าวนมพี่น้องซื้อข้าวปุ่นหน้ามือซื้่่กว่ายากกินข้าวปุ่นนะนะคนหน้าแบบเลวลาเป็นไข่แต่กินหนีกินนั่นเนาะพี่น้องแต่ว่าขนาดไข่ยังบ่ยอมนอนอยู่เฮือที่ซื้อได้พี่น้องต้องได้มาเลาะเบิงอีกคนไข่แบบตองแบบ ฟื้โตะนะขนาไข่ซ้ำไดก็ต้องยางเบิงเพราะมันม่วนขนาดรู้สึกว่านอนเยือนโอ้ยเสียงตูดดังขนาดพี่น้องทึมทามทึมทามดังแต่หัวค่ำเลยได้น้องลาไปตอนหกโมงยังหรือว่าเจ็ดโมงอะพี่น้องไปค่กะกำมวนแต่หัวค่ำเลยแหละเข้าแบบเข้าเสพบแต่หวัวค่ำแต่พี่น้องเขาเปิดดังขนาดการนอนบารับปันน้คนไข้ก็ต้องไปเนาะเพราะว่าจะไข่ซํำได้ก็ต้องได้ไปนะพี่น้องขว้วามาอยากเห้นอยากเบิงนะพี่นอ้องเพราะว่า ปีละครั้งได้มันซีมีงานแบบนี้นะฮาก็ต้องแบบต้องได้ไปแหละพี่น้องเอ้จังไ๋ก็ต้องได้ไปเพาาราะสัตว์หไปบ่ดได้เนาะทุกคนต้องแบบแต่ละคนกับแบบแพนกันเนาะบางคนก็บซีหาคนเนาะแบบออกเงินกันแหลวกไปาไปขอร่ำพงพี่น้องเพราวะว่าโดนถือมันสีมีงานแบบนี้เนาะพี่น้องก็บ่ติว่าไผไผดรอกพี่น้องเอ้ก็ยยักม้วนยากนานนนันนี้และพี่น้องแต่ว่าเงินด้หาย,ยากขนาดเนาอแไปว่าบัดมีบุญแบบนี้ก็โอู้้ไดก็ อยากไปอะนะอยากมัมวนมายังนี่แหละพี่น้องจะเพลงนี้เข้ากับน้องหลักกับบปิดถ่ายที่นี่แหละมาซื้อข้าวปุ่นพี่น้องมาแม่คะเพิ่นมาสานอันนี้ก็เป็นหมูขอนหละเองงด้วยพี่น้องหมูเฮียนน้ากันนี่แหละกับมาอุดโนนเพิ่นมาสานมาซื้ออันนี้น้าเพิ่นนี่แหละนี่น้องหลักกับมาถ่ายเอชซีเบงเบืองหลังของสตูดิโอซะอามือนี้กับิพาพี่น้องจบคลิปซํานี่เด้อมือนี่กับาพี่น้องมาเบงงานบุญ กินขาไม่อยู่บ้านน้องหลานนะพี่น้องเนาะเป็นประเพณีลาวเฮานะพี่น้องปีละเถ่อจะมีงานแบบนี้มันนี้ขอ้อตสวม,มิก่อนบ๊ายบาย